มะละกอ อาหารลดน้ำหนักลดความอ้วนที่ดีที่สุด ไปดูกันค่ะ มะละกอเป็นทั้งผักและผลไม้ในตัวเอง ประโยชน์ของมะละกอมีมากมาย มะละกอนำไปหมักหมูหมักเนื้อทำให้เนื้อนุ่ม ผลมะละกอที่ยังไม่สุกนำไปผัดเผ็ดทอดมัน แกงส้ม ตำส้มตำ และยังทำอะไรได้อีกหลายอย่าง ใบมะละกอนำมาต้มจะได้อนุมูลอิสระ ใช้ดื่มเพื่อชำระล้างสารพิษในร่างกาย เป็นความเชื่อนะคะ ลองหามาดื่มกันดูนะคะ